สวัสดีสวัสดีวัสดีครับมิเตอร์บางครั้งเขามีความความหม่อาจจะเปลี่ยนก็ได้ผมอ่านแล้วอ่านอีกก็ยังยังมองไม่ออกว่ามันล่อการมันสุนร่วมด้วยตรงไหนยังงงอยู่เลยทางเฟ e บุ๊กเข้าด้วยนะก็ต้องระมัดระวังวันนี้ผมก็เลยนำมาฝากจากการที่ได้รับเบเตือนมาบันทา ก็เลยมาทาคิปยาวคลิปยาวนะแบ่งปันปนี้กับทุกท่านเพื่อเป็นความรู้ของหลายลท่านโดยเฉพาะมือใหม่กันละกันเพราะต้องยอมรับและก็เชื่อในสิ่งที่เขาเตือนเขาห้ามนะครับแต่ผมก็ไม่ได้มีเจตนาที่ที่จะทํอ่าให้เกิดในสิ่งที่เขาว่าชักจูงเชิญช,ชวนโน้มชวนชวนน้มน้าวหรือล่อล่อให้เขามามีส่วนร่วมมีมีมกิจกรรมอะไรร่วมกัผิด ต่อกฎนโยบายการสร้างรายได,ได้หรือกฎชุมชนนาทาง AI ไอเขาแปลความหมายแล้วเขามองไปในเชิงของการรอให้มีส่วนร,ร่วมฉันก็ยังอ่านแล้วอ่านอีกครับรอ,อยังไงแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกบางครั้งภาษาหลายๆอย่างเนาะก,การแปลความหมายอาจจะผิดพลาดหรือต่าผมก็ไม่รู้นะแต่มันเตือนมาเราก็ต้องลบทิ้งกันนี่ผมก็ลบไปแล้วครับเป็นข้อความแต่ผมก็ลบไปแล้วครับ คลปที่ได้ชมดีได้ไปเตือนนะครับผมผมก็ลบไปแล้วครับตอนนี้ก็ระบบก็ปกติเหมือนเดิมพอดีผมลงได้แป๊บเดียวเองอไรครับเมือม่อเมืเขาเตือนมาเราก็ลบทิ้งผมก็ลบทิ้งไปครับก็ถูกตัดแต้มไปตามหน้าที่ตามหน้าที่ทก็เลยมาทำาก็ต้องยอมรับแล้วก็เชื่อในสิ่งที่เขาเตือนเขาห้ามนะครับแต่ผมก็ไม่ได้มีเจตนาที่ที่จะทําให้เกิดในสิ่งที่เขาว่า ซึ่งเขาก็ดีครับเขาก็ดีเพราะความปลอดภัยของระบบใหญ่เนาะซึ่งเราหรือทุกคนเข้ามามีส่วนร่วมในสิ่งที่เราต้องการตรงนั้นซึ่งจะถูกเตือนนะครับแล้วก็ผิดกฎนโยบายการสซักเลยได้ของ ซึ่งเขาก็ดีครับเขาดีเพราะความปลอดภัยของระบบใหญ่เนาะซึ่งเราการล่อให้มีส่วนร่วมจริงๆไม่ได้ล่ออะไรเลยนะครับก็เป็นการรักตายกันทั่วไปมากกว่าเรื่อทุกท่านก็เหมือนกันนะครับเวลาที่เราจะเขียนข้อความหรือลนหรือทุกคนเข้ามามีส่วนร่วมในสิ่งที่เราต้องการตรงนั้นซึ่งจะ,ะถูกเตือนนะครับแล้วก็ผิดกฎนโยบายการชักไได้ของชักจูงเชิญช,ชวนโน้มชวน เนิมนาวหรือล่อล่อนี่เข้ามามีส่วนร่วมมแบบีมีกิจกรรมอะไรร่วมกันผมก็ลบไปแล้วครับคลิปที่ได้ช่วงนี้ได้ไปเตือนนะครับผมผมก็ลบไปแล้วครับตอนนี้ก็ระบบก็ปกติมันเดิมพอดีผมลงด้แป๊บเดียวเองอ่าหรอกมาั้งภาษาหลายๆอย่างเนาะการแปลความหมายอาจจะผิดพลาดหรือต่าผมก็ไม่รู้นะแต่มันก็เตือนมาเราก็ต้องลบทิ้งกันน,นั่นเองผมก็ลบไปแล้วครับเป็นข้อความ ก็เล็กๆแคน้อยครับบางครั้ง to <IS> ison, มันก็จะมีรายละเอียดที่บางครั้งเราปตีความไม่ได้นะภาษาไทยนะครับซึ่งก็เออเขาเป็นต้องชักจุงเชิญชวนโน้มชวนชวนโน้มน้าวหรือล่อล่อให้เขามามีส่วนร่วมมีกิจกรรมอะไรร่วมกันมิเตอร์บางครั้งเขาตีความความหมายอาจจะเปลี่ยนก็ได้ผมอ่านแล้วอ่านอีกก็ยังมองไม่ออกว่ามันล่อการมีส่วนร่วมได้ตรงไหน <c oughs> งงอยู่เลยอาบายสวัสดีสวัสดีสวัสดีครับที่เขาเตือนมาแบบนี้นะครับก็จะได้เรียนรู้แล้วก็จะต้องอป้องกันแล้วก็พยายามเส <c oughs> ีย่ใงเชิงของสร้างสรรค์ให้มากขกึ้นับผมก็คงนํามาฝากไม่สอดคล้องกับกฎชุมชนเนาะทาให้มองไปในเชิงของการตรงนี้ซึ่งเป็นคําพูดที่เขาห้ามนะครับเพราะฉะนั้นทุกท่านก็บางท่านอาจจะไม่รู้ตรงนี้เนาะเพราะผมเพิ่งสดๆร้อนๆนะครับก็ โชคด,ดีอาบายสวัสดีสวัสดีวัด,วดีครับกาแฟอะไรประมาณน,นี้ <c oughs> แล้วก็ต้องขออภัยนะครับต้องขอโทษคุณ AI ด้วยนะครับต้องขออภัยที่อาจจะเขียนคำที่มันมีเตอร์บางครั้งเขามีความความหมายอาจจะเปลี่ยนก็ได้ผมอ่านแล้วอ่านอีกก็ยยังมองไม่ออกว่ามันล่อการมีสุร,ร่วมด้วยตรงไหน ยังงงอยู่เลยการาสร้างความสุขสร้างรอยยิ้มคําพูดแบบทั่วๆไปคับกลางๆอไม่ไม,ไม่ไม่เน้นในเรื่องของการชักจุนอาบายวันดีสวัสดีวัดีครับเไรครับเมือม่อเขาเตือนมาเราก็ลบทิ้งผมก็ลบทิ้งไปครับก็ถูกตัดแต้มไปตามหน้าที่ตามหน้าที่ก็เลยมาทำมิเตอร์บางครั้งเขามีความ ความหมายอาจจะเปลี่ยนก็ได้ผมอ่านแล้วอ่านอีกก็ยังมองไม่ออกว่ามันล่อ,อก,การมีส่วนร่วมได้ตรงไหนยังงงอยู่เลยผิดต่อกฎนโยบายการสร้างไรายได้หรือกฎชุมชนเนาะครับสวัสดีครับสวัสดียามเย็นครับทักทายกันนะครับก็ผมก็ประชุมตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับก็เตรียมกลับบ้านมาครั้งภาษาหลายหลายอย่างเนาะการแปลความหมหายอาับแตผิดพลาดหรือต่อผมก็ไม่รู้นะ แต่เมื่อเขาเตือนมาเราก็ต้องลบทิ้งกันนั่นเองผมก็ลบไปแล้วครับเป็นข้อความ <c oughs> ก็เล็กเล็กแน้อยครับบางครั้งมันก็จะมีรายละเอียดที่บางครั้งเราก็ตีความไม่ได้นะภาษาไทยนะครับซึ่งก็เออเขาเป็นคำตรงนี้ซึ่งเป็นคําพูดที่เขาห้ามนะครับเพราะฉะนั้นทุกท่านก็บางท่านอาจจะไม่รู้ตรงนี้เนาะเพราะผมเพิ่งสดสดร้อนๆน,นะครับก็ โชคดีที่เขาเตือนมาแบบนี้นะครับก็จะได้เรียนรู้แล้วก็จะต้องปอ้องกันแล้วก็พยายามเสียนเชิงของสร้างสรรค์ให้มากขึ้นับผมก็คงนํามาฝากเชิญชวน,นล่อให้มีส่วนร่วมประมาณนี้ครับก็เดี๋ยวจะได้เรียนรู้ไว้แต่จะบอกไม่ได้นะครับก็ทักมาหลัก้านลง, <c oughs> ลงข้อมูลท,ทําคลิปต่างๆก็พยายามาพูด นำเสนอข้อมูลในเชิงสร้างสรรค์เชิงรอยยิ้มเชิงบวกอะครับแล้วก็เป็นในเชิงที่การล่อให้มีส่วนร่วมจริงๆไม่ได้ล่ออะไรเลยนะครับก็เป็นการก่ายกันทั่วไปมากกว่าเพื่อนทุกท่านกันเหมือนกันนะครับเวลาที่เราจะเขียนข้อความหรือเป็นข้อความเขียนเขียนไปก็ถ่ายสองมัทัดนิดหน่อยเองง่วงพอดีประชุมอยู่ง่วงก็เลยพิมพ์ไปครับคิดถึงครับผม ก็เล็กๆน้อยๆครับบางครั้งมันก็จะมีรายละเอียดที่บางครั้งเราปตีความไม่ได้นะภาษาไทยนะครับซึ่งก็เ i อเขาเป็นไรครับเมื่อเมื่อเขาเตือนมาเราก็ลบทิ้งผมก็ลบทิ้งไปครับก็ถูกตัดแต้มไปตามหน้าที่ตามหน้าที่ก็เลยมาทำก็เล็กๆน้อยๆครับบางครั้งมันก็จะมีรายละเอียดที่บางครั้งเรา็ตีความไม่ได้นะภาษาไทยนะครับซึ่งก็ AI เขา เป็นขอบจากการที่ได้รับเบเตอนมาบานมากก็เลยมาทำคลิปยาว,ยาวแบ่งปันนี่กับทุกท่านเพื่อเป็นความรู้ของเหลยท่านโดยเฉพาะมือใหม่กันละกันชักจุงเชิญชวนน้มชวนชวนเน้มน้าวหรือล่อล่อให้เขาม,มีส่วนร่วมม,มีกิจกรรมอะไรร่วมกนันไปเนาะคำเชิญสร้างสรรค์เชิง,ง,ชวงบวก เขาเน้นนะตอนเน้นในเรื่องทางเฟซบุ๊กเข้าด้วยนะครับก็ต้องระมัดระวังวันนี้ผมก็เลยเานามาฝากครับสวัสดีครับสวัสดียามเย็นครับทักทายกันนะครับก็ผมกับประชุมตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับก็เตรียมกลับบ้านกันล่อให้มีส่วนร่วมจริงๆไม่ได้ล่ออะไรเลยนะครับก็เป็นการทักตายกันทั่วไปมากกว่าเพื่อนทุกท่านกันเหมือนกันนะครับเวลาที่เราจะเขียนข้อความหรือรมิเตอร์บางครั้งเขามีความ อาจจะเปลี่ยนก็ได้ผมอ่านแล้วอ่านอีกก็ยังัมองไม่ออกว่ามันล่อการมีส่วนร่วมด้วยตรงไหนยังงงอยู่เลยนะครับ,รบก็มาเปิดดูการเป็นครีเอเตอร์เนาะนะนะก็ได้ข่าวดีไหมล่ะครับ <laughs> ไปเตือนเชิญ <laughs> ชวน,ชวนล่อให้มีส่วนร่วมแประมาณนี้นครับก็จ <laughs> จะได้รู้ไว้แต่บอกไม่ได้นะครับ <laughs> ก็ทักมาหลังบ้านรถผิด ต่อกฎนโยบายการสร้างรายได้หรือกฎชุมชนเนาะครับสวัสดีครับสวัสดียามเย็นครับทักทายกันนะครับก็ผมก็ประชุมตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับก็เตรียมกลับบ้านนะครับซึ่งเขาก็ดีครับเขาก็ดีเพราะความปลอดภัยของระบบใหญ่เนาะซึ่งเราสบายดีสวัสดีสวัสดีครับก็่เล็กเล็กน้อยน้อยครับบางครั้งมันก็จะดีรายละเอียดที่บางครั้งเรา็ตีความไม่ได้เนาะ ภาษาไทยนะครับซึ่งก็เออเขาเป็นอาบากาดีสวัสดีสวัสดีครับไปเตือนเรื่องการเขียนนะครับก็ระมัดระวังกันแล้วกันนะครับผมก็แจ้งเป็นข้อความไปแล้วครับ <c oughs> แต่ก็ลบผิงเหมือนกันล่อให้มีส่วนร,ร่วมจริงๆไม่ได้ล่ออะไรเลยนะครับก็เป็นการตักกายกันทั่วไปมากกว่าเพื่อนทุกท่านก็เหมือนกันนะครับเวลาที่เราจะเขียนข้อความหรือรลบผิด ต่อกฎนโยบายการสร้างรายได้หรือกฎชุงชนนะับทาง Facebook เข้าด้วยนะครับก็ต้องระมัดระวังวันนี้ผมก็เลยเนำมาฝากนะครับก็มาเปดิดดูการเป็นครีเอเตอร์เนาะ ก็ได้ข่าวดีมาแล้วครับไปเตือนเราก็ต้องยอมรับและก็เชื่อในสิ่งที่เขาเตือนเขาห้ามนะครับแต่ผมก็ไม่ได้มีเจตนาที่ที่จะทําให้เกิดในสิ่งที่เขาว่าเกิเล็กเล็กน้อยน้อยครับบางครั้งมันก็จะมีรายละเอียดที่บางครั้งเรากตีความไม่ได้เนาะภาษาไทยนะครับซึ่งก็เ i อเขาเป็นขาลงบางครั้งภาษาหลายายอย่างเนาะการแปลความหมายอาจจะผิดพลาดหรือต่อผมก็ไม่รู้นะ แต่เมืเ่อเขาเตือนมาเราก็ต้องลบทิ้งขนานี้ผมก็ลบไปแล้วครับเป็นข้อความที่เขาเตือนมาแบบนี้นะครับก็จะได้เรียนรู้แล้วก็จะต้องอป้องกันแล้วก็พยายามเขียนเชิงของสร้างสรรค์ให้มากขึ้นครับผมก็คงนํามาฝากคลิปท,ทัาถ่ายแล้วก็เน้นย้ากับทุกท่าน